สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนนะคะ มาบำรุงดูแลต้นมะกรูดนะคะ นี่เป็นต้นมะกรูดที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางนะคะ นานแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เขาก็มีการแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้นเนี่ยไม่โทรมนะคะ ปลูกอยู่ในกระถางนี้เนี่ยจะว่าเป็นปีได้แล้วนะคะ เพราะว่าปลูกอยู่นานมากแล้วก็เก็บกินจากต้นนี้นะคะ บ่อยมากเลยค่ะ เวลามีเมนูง่ายๆที่ทำทานกันเองในบ้านนะคะ ต้มยำต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นผัดพริกแกงนะคะ ที่อาจจะมีการโรยใบมะกรูดด้วย หรือว่าข้าวผัดต้มยำอย่างนี้นะคะ ก็จะเด็ดใบมะกรูดจากต้นนี้เนี่ยไปใช้นะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าบริเวณนี้โล่งๆไปนะคะ ใบเพิ่งโดนเด็ดไปเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะ ทุกคนสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่มีพื้นที่ก็แนะนำว่าปลูกลงดินได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่นะคะ อย่างเช่นอยู่คอนโดนะคะ อยู่บ้านเช่าหรืออยู่หออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบ้านก็ตามแต่ว่าบริเวณน้อยนะคะ ไม่สามารถที่จะลงดินได้ ลงในกระถางเหมือนต่ายแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็บำรุงดูแลเขานะคะ เราก็จะมี ใบมะกรูดนะคะ เก็บไว้ทำกับข้าวแบบอีกนานเลยนะคะ เนี่ยต้นนี้แต่ก็ปลูกมานานมากๆแล้วนะทุกคน ทีนี้ค่ะ สูตรที่ต่ายจะใช้ในการบำรุงนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ไข่ไก่แล้วก็นมจืดนะคะ นมจืดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ส่วนไข่ไก่เนี่ย ถ้าใครไม่มีไข่ไก่ใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกใช้ไข่นะคะ ก็ใช้เป็นฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเพิ่มมากขึ้น แต่วันนี้ขออนุญาตสาธิตโดยการใช้ไข่ไก่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ ขอบอกนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป เตรียมไข่ไก่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองสังเกตดู ถ้าดินเราเริ่มลดน้อยลงแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะเติมดินลงไปด้วย แล้วก็ในกระถางนะคะ ดินเนี่ยไม่ควรจะแน่นจนเกินไป จะเห็นได้ว่าดินที่ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยก็จะมีความร่วนนะคะ ต่ายพรวนดินค่อนข้างบ่อยนะทุกคน เวลาพรวนเนี่ยจะไม่เจาะลึกจนเกินไปอะค่ะ ก็คือพรวนด้านบนนะคะ พรวนตื้นๆนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปกระทบรากต้นมะกรูดนะคะ ข้างๆนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ตีไข่ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะตอกไข่ลงในถ้วย แล้วก็เปลือกไม่ทิ้งนะคะ ทุกคน เราจะบี้เปลือกลงไปด้วยเลยค่ะ ในไข่นะคะ เขาก็จะมีโปรตีนสูงมากๆเลยนะ มีทั้งโปรตีน แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ทั้งฟอง ทั้งเปลือกเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใช้นมจืดค่ะ ในนมจืดนะคะ เขาก็จะมีแคลเซียมค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของนมจะช่วยทำให้ใบมะกรูดของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ มีความมันวาวมากยิ่งขึ้นนะคะ บำรุงใบด้วยค่ะ เราจะใส่ไปเลยประมาณ 4-5 ช้อนได้เลยนะคะ 2 3 4 วันนี้แต่ขอใส่ไป 5 ช้อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ 4-5 ช้อนนะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นตีให้เข้ากันได้เลยค่ะ ทั้งเปลือกทั้งไข่ทั้งนมนะคะ สูตรนี้แต่ทำใช้เดือนละ 2 ครั้งค่ะ นอกจากใช้กับต้นมะกรูดแล้วนะคะ ทุกคนสูตรนี้ยังสามารถใช้กับต้นมะนาวก็ได้นะคะ กุหลาบก็ได้ แล้วก็ใช้กับพวกมะเขือต่างๆ อย่างเช่นมะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือพวงนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่ในกระถางกันค่ะ ดินนะคะควรที่จะร่วนหน่อยเนาะ แล้วเราก็ตักลงไปเลยแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 ช้อนนะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ไปใน1กระถางนะคะ ทุกคนมันจะเยอะจนเกินไปนะ เราสามารถที่จะนำส่วนผสมที่เหลือไปใช้กับต้นอื่นๆได้ด้วยนะคะ 1กระถางเนี่ยใช้ประมาณ 3 ช้อนถึง 4 ช้อนเท่านั้นก็พอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็เติมดินลงไป เพราะว่าดินของเราเนี่ยลดลงแล้วเนาะจากขอบกระถางนะ เป็นการเอาดินมากลบสารเอาดินมากลบปุ๋ยไข่ที่เราทำด้วยนะคะเนี่ยค่ะ พวกไข่พวกนมสดที่เราโรยลงไปเนาะ ดินที่ใช้นะคะก็ควรที่จะเป็น ดินที่ผ่านการปรุงการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ กลบทับลงไปเลย ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ รดน้ำตามได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะต่ายก็จะทำใช้ประมาณเดือนละ2 ครั้งนะคะ ทุกคนเราก็เว้นระยะดูเนาะ15 วันใช้ที 15 วันใช้ทีประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่ามะกรูดนะคะ แตกใบออกมาใหม่เนาะ นี่เลยนะคะ มีการแตกยอดออกมาใหม่เรื่อยๆค่ะ ทุกคน แม้ว่าปลูกอยู่ในกระถางใบเดียวนะคะ แต่เราก็จะมีใบมะกรูดเนี่ยเก็บกินได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เก็บกินได้เรื่อยๆเลย เพราะเขามีการแตกยอดออกมาใหม่นะ ใครที่อยากให้มะกรูดเป็นพุ่มนะคะ สามารถที่จะตัดกิ่งด้านบนนะ ตัดยอดด้านบนได้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีทรงที่เป็นพุ่มสวยมากกว่าเดิมนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาแชร์สูตรในการบำรุงดูแลต้นมะกรูดให้ได้ทราบกันนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ